สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวหลังบูมหมูทะอินฟลูเอนเซอร์คนดังได้โพสต์ภาพขณะ call หานักร้องสาวคนดังอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามียิวฉัตรมงคลพร้อมข้อความว่ารับสายด่วนค่ะน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอนนี้บ้านคุณกำลังจะโดนตัดน้ำค่ะเพราะไม่ได้จ่ายค่าน้ำด่วนค่ะการประปาอยู่หน้าบ้านท่านแล้ว เรียกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยจากเพื่อนบ้านขณะที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็มาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวด้วยว่ามึงซึ่งทำเอาหลายคนสนใจสงสัยว่าลืมจ่ายค่าน้ำจริงใช่ไหมแล้วสรุปโดนตัดน้ำไปหรือยัง โดยล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ลงรูปคู่กับยิวฉัตรมงคลก็เจอบูมหมูทะเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าจ่ายค่าน้ำหรือยังซึ่งเจนนี่ก็ตอบกลับว่าจ่ายไม่ทันแล้วมึงโดนยกละก่อนที่ทางบูมจะให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรกูเคยโดนยกหม้อไฟมาก่อน